สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ ผลของการฉีดยาคุมหญ้าทุกๆรอบที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ นั่นจะมีโอกาสทำให้หน้าดินของเรานั้นแข็งถึงแข็งมากนะครับ และหากเกษตรกรไร่มันสำปะหลังท่านใดนะครับ เมื่อถึงเวลากำจัดวัชพืชหรือว่ากำจัดหญ้านะครับ ไม่ได้ทำด้วยการถากหรือว่าดาย
ยกโอ้เราจะยกให้
นะครับ แต่ใช้การฉีดยาฆ่าหญ้าแทน ทุกๆรอบนะครับ นั่นก็จะยิ่งทำให้หน้าดินของเรานั้นมีความแน่นยิ่งขึ้นนะครับ
โอ้ ไม่ต้องโค้งยกธรรมดาน่ะ
เมื่อถึงเวลาขุดถอนนะครับ ถึงแม้จะใช้รถไถไถหัว หรือว่าแถกมันนะครับ แต่ความแน่นของดินนั้นก็ยังมีอยู่นะครับ
ค่อยยก
เมื่อเวลาที่เราดึงหัวมันขึ้นมานั้นนะครับ มันจะทำให้หัวมันของเรานั้น
แบบ
หลุดขาดได้ง่ายนะครับ เพราะสภาพดิน
เรื่องงูก็ยกไปให้นะเว้ย
ชั้นบนนั้น ดะไว้นะครับ เพราะว่าความแข็งของเปลือกผิวดินชั้นบนนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีหัวเปราะนะครับ หรือว่าบางแปลงหัวใหญ่นะครับ
มาดูป่ะ
อันนี้นะครับในคลิปนะครับเป็น มันเดือน 12 นะครับ ที่ทีมตอง8กำลังขุดถอนนะครับ เป็นสายพันธุ์ 81 นะครับ ก็มีเน่านะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อดึงเก็บหัวมันนะครับ มันสำปะหลังนั้นมันจะขาดหลุดง่ายนะครับ เพราะว่าปัจจัย จากปัจจัยนี้นะครับ ก็คือหน้าดินที่แข็งจากการที่เราฉีดยาคุมเกือบทุกๆปีนั่นเองนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ที่ทำได้ก็คือการใช้แรงงานถากดายหญ้านะครับ ในช่วงที่เราต้องการกำจัดวัชพืชนะครับ เพื่อเพิ่มความร่วนซุยนะครับ หรือว่าพรวนดินไปในตัวนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับมันก็จะเปรียบเสมือนกับการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวนะครับ ก็คือ1นะครับสามารถกำจัดหญ้าทั้งเล็กใหญ่ได้ดีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับผลกระทบ กับความเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับ หากมันสำปะหลังของเรานั้นอายุอย่างน้อยนะครับ และข้อ2นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการพรวนดินให้กับต้นมันสำปะหลังของเราไปในตัวนะครับ เมื่อมีการพรวนดินนะครับ ก็จะทำให้อากาศการถ่ายเทแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆธาตุอาหารต่างๆ ในดินก็จะดีนะครับ เหมือนกับเราพรวนดินรอบต้นไม้ยืนต้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ